เว้ย สบายดี
สบายด
สบายดีเนาะ
ี
อืม
สบายดีทาง
คือถือว่ามื้อนี้เนาะคืออันคลิปที่ผ่านมาก็เห็นแบบผ่านๆเนาะมื้อนั้นเนาะ
แม่น
โดย
อ่ามื้อนี้เราสิมาสัมภาษณ์ทาง
โดย
เอฟ ซี เพิ่นสนใจหลายคนก็สิมาสัมภาษณ์แบบอ่าจริงจังบัดนี้
จริงจัง แม่น
โดย
อ่าคือเรื่องจริงเด้มื้อนี้เนาะบ่ได้มาเสแสร้งเรื่องอ่าคลิปที่ผ่านมาทุกคนเนาะโดยๆอ่ะก็คืออยากให้ทางน้องเพิ่นก็แนะนำตัวเป็นทางการบัดนี้เนาะ
<chuckles> โดย
โดย
โดยอ่าชื่อจั่งใดน้องล่ะ
โดย สบายดีเด้อ ชื่อน้องจัน
ชื่อน้องจันเนาะ
โดย
ปัจจุบันนี้น้องจันอายุจักปีแล้ว
อืม
อายุสิบแปดปี
อายุสิบแปดปีเนาะ
โดย
อืม
อืม กำลังเป็นสาวขึ้นใหม่
แม่น
<chuckles>
ผู้จบผู้งามก็คือเพิ่นว่า เอฟ ซี สนใจเพิ่นหลายเนาะเฮ็ดคลิปเมื่อวานนี้
แม่น
อ่าคลิปที่เราถ่าย เอฟ ซี เนาะ
โดย
เห็นน้องนั่งข้างๆทางน้องอ่าโนนตา เอฟ ซี สนใจหลาย
โดย
เลยอยากรู้ว่าทางน้องนี่เป็นโสดบ่หรือว่ามีแฟนแล้ว
โสด
เป็นโสด
ยังบ่มีแฟน โดย
โอ้คำว่าโสดนี่ที่ผ่านมาเดะซะเคยมีครอบครัวมาก่อนบ่
บ่ ยังบ่เคยมีครอบครัว แต่ว่าถ้าเรื่องลมผู้บ่าวหยังอะพอมีอยู่ แต่ว่าตอนนี้อะเลิกแล้ว
อืม โดยโดยโดยื
อ ม
เคยคุยแบบอ่าทั่วๆไปแหละเนาะ
โดย
โดย
โดยโดยโดยอ่ะ เอฟ ซี เพิ่นก็สิได้รู้ก็สิได้เห็นอ่าจะๆมื้อนี้เนาะทุกคนเนาะ
โดยโดย
โดยโดยโดยอ่ะ
โสดร้อยเปอร์เซ็นต์บ่น้องหล้า
โดย
คือพร้อมโอ้ลมผู้บ่าวเต็มร้อย
โดย
เออ อยากลมผู้บ่าวทางใดบัดนี้
ลมผู้บ่าวบ่ เราบ่ขัด ขอแต่ลมนำเรา เราลมได้เบิด
อืม อือ ๆ ผู้บ่าวฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศได้เบิด
โดย
โดย เรื่องอายุเพิ่นเดะ
อายุเราก็บ่ขัดนะ เราลมได้เบิด
อืม
คือคือการสื่อสารนี่เราบ่จำกัดอายุอยู่แล้วเนาะ
โดย
ขอแต่ว่าคนที่เข้ามานี่มันสิคุยกับเราเข้าใจหรือบ่
ถ้าว่าอยากเลือกแบบคนที่เข้าใจเรา คนที่เป็นผู้ใหญ่หั้นนะ มีความเป็นผู้ใหญ่
โดย
อือๆๆ
เข้าใจ
อื
โดยโดย
ม อือ ๆ ในกรณีที่ว่าเพิ่นอายุห้าหกสิบ ลมได้บ่น้องหล้า
ได้
และเพิ่นเคยมีครอบครัวมีลูกมีเต้าแบบนี้เดะซะ
ก็ได้คือกัน เรา เราลมได้เบิด
อืม อือ ๆ ๆ โดย โดย ถือว่าบ่มีปัญหาหยังเนาะ
โดย
โอ้
แต่อ่าอยากขัดหน่อยเนาะคือฟังเสียงปากจากน้องคือบ่แม่นคนแถวนี้แม่นบ่
แม่น
น้องเป็นคนแถวใดฮะ
เราเป็นคนทางใต้ ทางนาปง
อ๋อทางปากเซอยู่บ้านนาปง
นาปงปากเซ โดย โดย
อืมเป็นจั่งใดคือมามาอยู่พี้น้องล่ะคือมาอยู่เซโน
ใน ในเซโนมันมีบ้าน เรามาอยู่นำอ้าย นำบ้านพ่อเรา ตอนที่เราเคยขึ้นมาเรียนอยู่นี่
อ๋อ โอ
แล้วก็พ้อดีได้มาพ้อกับหมู่
กับหมู่ที่
พ้อสนนเลย
เมื่อวานนี้เนาะ
โดย แต่มาแต่ไทยก็เลยมาแวะเล่นนำหมู่เลย
โอ้คือจุดประสงค์มาแต่ไทยมาตั้งใจมาหาหมู่บ่หรือว่าสิเมือบ้านต่อนี่
มีเวียกเฮ็ดเฮ็ดบุญนำปู่แม่น
มีเวียก
แล้วก็มาแวะเล่นนำหมู่
อืม โอ้
อื
แล้วมีแผนสิกลับไทยอีกบ่นี่
วันที่ห้ากลับ
วันที่ห้าคือกลับไปเฮ็ดงานคือเก่า
โดย
อืม แล้วน้องเฮ็ด เฮ็ดงานหยังปัจจุบันนี้
เฮ็ดงานอยู่ร้านอาหาร
ร้านอาหาร อยู่ อยู่แถวใด
อยู่แถวถนนปัญญาอินทรา
ไปอยู่นั่นโดนปานใดแล้ว
ไปได้ประมาณสี่เดือนแหละ
สี่เดือน
แม่น แล้วก็
อืม
ลงมาเวียกแล้วก็เลยถือมาเล่นเลย ถือโอกาสมาเล่น
อ๋อให้โอกาสมาหาเสี่ยวเลย
โดย
อืม บ่ได้ชวนเสี่ยวไปเฮ็ดงานนำบ่ซะ
ชวนอยู่แต่เพิ่นว่ายังไปบ่ได้ลูกเพิ่นยังน้อยอยู่นะ
โอ้ คาลูก เสี่ยวคาลูก
แม่น
อืม <laughs> โดย ๆ อ่ะ เราก็ต้องเข้าใจหมู่เนาะ
โดย
อ่า คือหมู่มีครอบครัวมาก่อนหั้นนะ
แม่น
อ่า ส่วนทางน้องเพิ่นยังบ่เคยจักเทื่อ แต่ถ้าเกิดว่าคือน้องมาเปิดใจจั่งซี้ คือในความส่วนตัวทางน้องนี่ พร้อมสิมีครอบครัวเลยบ่หรือว่าอยากหาคนคุยไปซื่อซื่อ
ถ้าถามว่าพร้อมบ่ อันนี้ก็ยังบ่พร้อมปานใดเนาะ เพราะว่าเรากำลังใหญ่
อือๆ
แต่อยากลมกันไปเบิ่งก่อนหั้นนะ ถ้าเป็นไปได้ก็
อ๋อ
โอเค
โอ้ ปัญหาว่าพร้อมหรือบ่พร้อมนี่ก็คือยัง คือยังบ่พร้อมปานใด
แต่ว่า
ยังบ่ได้คุยกันแม่นบ่
แม่น แม่น ถ้าลมแล้วคบไปก่อน เบิ่งกันไปก่อนน่ะก็โอเคอยู่
อืม เริ่มจากความรู้จัก เริ่มจากการคุย เข้าอกเข้าใจกันแล้วก็คบหากันเป็นชู้เป็นแฟนเนาะ
โดย
อ่า ตกลงกันเป็นแฟนแล้วคุยต่อไปต่อไปก็ เออ ถือว่าต่างคนแบบ จั่งใด คำเว้าคำจาการกระทำนี่มันตรงกันเนาะ
โดย
เออ ก็สิพร้อมสร้างได้แบบนั้นเนาะ
แม่น
อืม โดยโดย อ่ะ ถ้าเกิดว่าสร้างในกรณีแบบสร้างครอบครัวนี่ อ่า ทางน้องนี่จั่งใดแบบ ถ้าเพิ่นอยากได้ไปอยู่นำ อยู่เรือนอยู่ชานเพิ่นไปได้บ่นี่
อันนี้บ่ ก็ต้องเบิ่งไปตามตัวจริงหั้นนะ
อืม
เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเอากันไปเนาะ คันไปอยู่นำเพิ่นเราก็บ่รู้ว่าสิปรับเข้าหากันได้บ่แต่อยากลองอยู่บ้านก่อน
อืม
เพราะว่าอยู่บ้านเรา เราเริ่มเราเคยสถานที่หั้นนะ
โดยโดย
มันเลยแบบ
คือว่าคันอยู่เรือนอยู่ชานนี่มันเป็นตัวเราเองเนาะ
แม่น
ไปบ้านเพิ่น ถ้าเราเป็นตัวเราเองเพิ่นย้านบ่ถูกตาเพิ่นจั่งซี้เนาะ เออ ก็เบิ่งตามสถานการณ์ก่อน แบบต้องคุยกันก่อนเนาะ แบบต้องปรึกษาว่า เออ ทาง ทางน้อง อ่า นี่เป็นคนแบบนี้เนาะ
โดย
เออ ทางฝั่งอ้ายบ่หรือว่าทางพ่อแม่อ้ายนี่สิรับได้บ่จั่งซี้เนาะ
โดย
อืม โดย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  อ่ะ ทุกคนเนาะ อืออืออือ
อืม <clears throat>
อ่ะ คือว่าแหละทุกคนเนาะ หนุ่มๆคนใดที่ข้องใจกับคลิปเมื่อวานนี้ เออ คือน้องมามื้อนี้เพิ่นเปิดใจเป็นทางการ หลายคนก็สงสัยว่า เออ ทางน้องเพิ่นโสดบ่ น้องข้างๆใส่เสื้อสีละ ใส่เสื้อลายวานนี้เนาะ
โดย
อ่า สนใจเด้เพิ่นโสดบ่ เราก็ตอบบ่ได้ทุกคน มื้อนี้ก็สิมาให้เพิ่นตอบเป็นทางการ คือตอบไว้คือเพิ่นโสดร้อยเปอร์เซ็นต์
โดย
บ่เคยมีครอบครัวเนาะ
โดย
อื
โดยโดยโดย
ม ก็คือน้องไปเฮ็ดงานจั่งซี้ ถ้าเกิดว่าลงคลิปนี้แล้วเนาะ อ่า ถ้าเกิดว่าหนุ่มฝั่งไทยซะ หรือว่าหนุ่มลาวเราไปเฮ็ดงานอยู่ไทยจะมักรักแล้วก็อยากเจอตัวจริงน้องนี่สามารถไปเจอบ่อนเฮ็ดงานน้องได้บ่นี่
ได้
สะดวกอยู่เนาะ
โดยสะดวก
อื
เพราะว่าเพิ่นก็มีวันหยุดให้เดะ
ม
อืมน้องหยุดวันใด
เพิ่น เดือนหนึ่งเพิ่นหยุดให้สี่เทื่อเพิ่นสิจัดให้หยุดนะแต่ละมื้อ
โอ้
อ๋อ
แต่ว่าหยุดวันเสาร์กับวันอาทิตย์บ่ได้ จันทร์ถึงศุกร์เราเลือกหยุดได้เลย
แสดงว่าเสาร์อาทิตย์ลูกค้าหลาย
อืม
โดย แม่น
อืมเป็นวันสำคัญเนาะวันสำคัญของร้านโดยก็ดีเนาะล่ะเนาะอืมมีวันหยุดสี่มื้อทุกคน
โดยโดย
เดือนหนึ่งโดย
ต่อเดือน แม่นบ่
อืม
ขออนุญาตถามไปเฮ็ดงานอยู่นั่นเป็นจั่งใดงานหนักบ่
ก็บ่หนัก เพราะว่าเราเป็นคนเคยเฮ็ดงานหนักอยู่แล้วเนาะ
บ่หนัก
แล้วบัดนี้พอดีก็ไปครั้งแรกก็เฮ็ดอยู่หั้นเลย
อืม
ก็บ่ได้เปลี่ยนเลย ก็รู้สึกว่ามันก็บ่หนัก
ก็คือ โอเคแม่นบ่
แม่น
เพิ่นให้เงินเดือนหลายปานใด
อืม
ไปเดือนแรกเพิ่นให้แปดพันห้า
แปดพันห้า
มันก็ขึ้นอยู่กับสภาพแบบว่าเราเฮ็ดงานเป็นไวบ่ เราเข้าใจงานไวบ่เพิ่นก็ขึ้นให้แต่ละเดือน
อืม แสดงว่าบ่ขึ้นเงินเดือนนี่ตามตัวเราแม่นบ่
อืม
โดย
เราเป็นไวเราเก่งเราหลายหลายอย่างเราเป็นบ่เนาะ
คัน แม่น แม่น
ก็ขึ้นตามค่าแรงเราเนาะ
โดย มันขึ้นอยู่กับความสามารถเราเพิ่นก็ขึ้นให้
อื ม
อืม
เรื่อยเรื่อย แต่ว่าเพิ่นขึ้นให้คุเดือน เดือนละห้าร้อย
โอ้ โดยโดยโดย
โอ้ถือว่าดีเนาะน้องหล้าเนาะ
เดือนละห้าร้อยถือว่าโอ
โดย
อืม
เคสุดเท่าใดสุดค่าเท่าใดหรือว่าขึ้นเรื่อยเรื่อยบ่
ขึ้น คันว่าเป็นเด็กเสิร์ฟเนาะ ประมาณพันห้า เอ้อ บ่แม่น หมื่นห้า
หมื่นห้าเนาะ
โดย
สูงสุดคือหมื่นห้าแม่นบ่
แม่น ถ้าเป็นแคชเชียร์หยังบ่ก็ประมาณสองหมื่นห้าจั่งซี้
โอ
ปาเตอ
เป็นเชฟใหญ่ก็ประมาณสามหมื่น
้ อืมถือว่าหรือว่าเจ้หรือว่าเจ้าของร้านเพิ่นนี่เพิ่นขึ้นแรงงานนี่ค่าเบิ่งเบิ่งเบิ่งจากลูกน้องเนาะ
อื ม
โดย
อ่าเบิ่งจากการกระทำลูกน้องว่าเออผู้นี้ขึ้นเงินเดือนเป็นตาขึ้นเงินเดือนให้บ่หรือว่าบ่เป็นตาจั่งซี้เนาะอืมอ่ะลมแรงแล้วทุกคนบัดนี้
โดย โอ้ย ลมแรงแท้อันนี้เนาะ
ไปเฮ็ดงานอยู่ฝั่งอ่าฝั่งไทยอยู่นำเพิ่นนี่การกินอยู่เป็นแนวใดอยู่ฟรีกินฟรีบ่หรือว่าแนวใด
แม่น กินอยู่นำเพิ่นเบิด ขึ้นกับเพิ่นเบิด
อ๋อ
โอ
มีแต่เราใช้เครื่อง
้
ซื้อเครื่องใช้เราเอง
ส่วนตัว
แม่น เครื่องส่วนตัวแม่นเราซื้อเอง
อืมโดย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 ถ้าเกิดแบบว่า
เก็บเป็น
แบบว่าเดือนใดเดือนหนึ่งเราบ่มีความจำเป็นแบบใช้เครื่องส่วนตัวนี่ก็รับเงินเต็มเลยแม่นบ่
แม่น
อื
อื
เพิ่
ม
ม
นสิตัดวีกสองรอบ ไอ้วันที่สองกับวันที่สิบ วันที่สิบหกเบิกเงินได้
โอ
อื้ ม อือๆ
โอ้
ๆโดย
ถ้าวันที่สิบหกเราก็เบิกได้ แต่เงินเดือนออกน่ะแม่นวันที่สอง
อืม
เดือนหนึ่ง
ๆโดย
อือๆๆถือว่าโอเคเนาะ
โดย โดย
โดย
ฟังที่น้องเว้ามานี่ก็ถือว่าโอเคแหละโอเคในเมืองอะเงินเดือนเรานี่มันบ่ตายตัวมันขึ้นไปเรื่อยเรื่อยเนาะตามความความสามารถเราสองมาเพิ่นเราเพิ่นอยู่ฟรีกินฟรีบัดนี้อ่ารายจ่ายมันก็บ่หลายเนาะ
โดย โดย
ถ้าว่าสิสิ้นเปลืองก็คือตัวเราเอง
อืม
แม่น
อ่าถ้าเรามีความอยากได้อย่างอื่นเราก็เปลืองเงินตัวนี้เนาะ
โดย
อืม
โดย
หาเงินหาคำจั่งซี้นี่คือส่งพ่อส่งแม่บ่หรือว่าเก็บออมเอาเองนี่
ส่งพ่อส่งแม่
ส่งพ่อส่งแม่บ่
แม่น
อืม
คือตอนนี้เงินเดือนน้องเก้าพันห้า
โดยโดย
น้องก็ส่งให้แม่เดือนหนึ่งเจ็ดพัน แล้วที่เหลือก็ใช้ใช้เองแม่น
อ๋อ ใช้เองเก็บแหน่บ่แม่นบ่
โดย
ถือว่าส่งให้พ่อกับแม่ได้เนาะ
อืม
โดย
ถือว่าหลาย
ใช้เองนี่หน่อยหนึ่ง
โดย
อืม
<chuckles>
ขอโทษเด้อคือ ทางน้องมีพี่น้องจักคนซะ
มี มีน้องสองคน เราเป็นลูกกก
โอ
โอ้ ลูก้สาวคนโต
ยเป็นลูกสาวกก
โดย
โอ้
โดย ๆ ๆ
ลูกสาวคนโตยังบ่ทันห่างกันสิบ สิบแปดเนาะ
แม่น
แสดงว่าผู้น้อยยังเรียนอยู่แม่นบ่
โดย แม่น
อ๋อ แต่เจ้าคือ
อืม
คือเรียนฮอดไสเจ้าน่ะ
เรียนฮอด ม. ห้า
ม. ห้าแล้วออกบ่
โดย ออกแล้วก็ไปไทยเลย
อืม ออกแล้วไปไทยเลยเนาะ
อืม อือ ๆ
คือเป้าหมายก็คือหาเงิน
โดย
มีจุดประสงค์อยากได้บ่ไปหาเงินนี่ มีแนวอยากได้ มีเราอยากสร้างบ่
มี
คือหยังน้อย
อยากได้เรือน
อยากได้เรือน
อยากได้เรือนเป็นของตัวเอง แม่น
เป็นของตัวเองอ๋
โดยแล้วก็อยากได้
อื
อ
รถ
ม อยากได้เรือน อยากได้รถเนาะ
โดย
คือ คือจุดประสงค์ที่เราหรือว่าความฝันเราเนาะ
โดย
ในการเราไปหาเงินอยู่ อ่า ต่างประเทศจั่งซี้เนาะ หรือว่าฝั่งไทยเพิ่นหั้นแหละ
แม่น
อืม โดยโดย อีกอย่างเราก็เป็นเอื้อยใหญ่ว่าซั้นซะเนาะ
โดย
อ่า มีน้องอยู่สองคนก็หาเงินส่งพ่อส่งแม่แหน่ เก็บออมตัวเองแหน่
โดย
อืม เอ้า ถ้าเกิดว่าเพิ่นรู้ว่าทางน้องเป็นคนแบบหาเงินหาคำจั่งซี้เนาะ ส่งบ้านส่งเมืองแบบ และหนุ่มไทยมักรักหรือว่าถูกสเปกในตัวน้องนี่นะ อยากได้น้องนี่ไปช่วยแบบ อ่า ธุรกิจของเพิ่นและสิในฐานะเป็นผัวเป็นเมียจั่งซี้หั้นนะ น้องก็พร้อมไปอยู่บ่
ก็ต้องเบิ่งเขา
ต้องแบบว่าจั่งว่าต้องได้คุยกันหั้นนะ
เบิ่งแม่น เบิ่งใจกันก่อนว่า
อืม
เขาสิรับในตัวน้องได้บ่ น้องสิรับในตัวเขาได้บ่ คนเรานิสัยบ่
อ๋อ
อืม
คือกันเนาะ บางที
โดย ๆ ๆ
บางทีน้องเป็นคนอีกนิสัยหนึ่ง เขาเป็นคนนิสัยหนึ่ง แล้วมันเข้ากันบ่ได้ มันก็อยู่นำกันยาก
แม่นแม่นแม่น
อื
ง่ายง่ายก็คือ
ม
ทั้งสองคนเนาะว่าซั้นเนาะ
โดย
ต้องรับกันได้ อ่า นิสัยใจคอมันสิตรงกันบ่เนาะ
เว้ามีเหตุผลเนาะของ
โดย
อืมอืมแม่นแม่นแม่น
น้องเพิ่น เนาะ
คือความหมายเรามาเปิดสู่ อ่า สิมาตีความ เออ ไปได้ เออ เอาได้จั่งซี้มัน มัน มัน มันบ่ตรงเนาะตัวนี้เนาะ
แม่น
ความ ความจริงก็คือเราต้องได้ลมกันก่อนคือว่าหั้นแหละ
แม่น
แม่นแม่นถูกต้องน้องเว้ามามีเหตุผลหมดทุกคนเนาะ
โดย ๆ ๆ
แต่ในการเบิ่งโอ้ลมแบบพูดคุยใช่น้องหล้า สำหรับตัวน้องนี่ถ้าว่าได้คบหากับไผหนึ่งเป็นแฟนเนาะ
โดย
ก่อนสิมาเป็นผัวเป็นเมียน้องสิเบิ่งกันโดนบ่
ก็ น้องน่ะเป็นคนที่แบบมักคนที่เป็นผู้ใหญ่แล้วก็ซัปพอร์ตเราหั้นนะ แล้วก็
อืม
แบบว่าบ่จู้จี้จุกจิกจั่งซี้
อืม
ก็คือแบบ
โดย
ต่างคนต่างผู้ใหญ่ใส่กันหั้นนะ
โดย
โดย
เข้าใจกันจั่งซี้น้องก็โอเคแหละ
โอเคเลยแม่นบ่
แม่น
วันวานเวลาบ่เกี่ยว
อืม
แม่น
คุยกันเข้าเข้าใจเนาะ แล้วแต่สิตกลงกันตัวนี้เนาะ
โดย
อืม โดยโดย อ่ะ สำหรับนี่คือหนุ่มโสดแล้วทางน้องมีสเปกตายตัวอยู่บ่แบบผู้ชายที่มักนี่นะ
ก็บ่ใด
บ่มีแม่นบ่
บ่มักคนหล่อแล้วก็บ่มักคนรวย
หือ <chuckles>
แต่ว่ามักคนที่เข้าใจเรา
อื
หล่อรวยบ่เกี่ยว
ม
โดย
เนาะ
แม่น
อ่า ขอแต่เข้าอกเข้าใจเราเนาะ หรือว่าใส่ใจ
แม่น
take care ทางตัวเราเนาะ
โดย
ตัวนี้มันสิมีความสุขกว่าอันรวยหล่อเดะเนาะ
แม่น
เออ บางทีหล่อบัดเจ้าชู้ รวยเพิ่นลิ้นเก่งจั่งซี้เนาะ
แม่น
โด
อืม อ่ะอันนี้ก็คือตีความหมายเป็นบางส่วนบ่ได้รวมว่าหมดทุกผู้ทุกคนเนาะ
ย ๆ ๆ ๆ
อ่า
โดย
แต่คือน้องเพิ่นว่าน่ะน้องเพิ่นเน้นแต่คนที่เข้าอกเข้าใจหรือว่าเข้ากันได้เนาะ
เป็นคนดุหมั่นจั่งซี้หั้นนะ
อืม
ดุมั่นขยันคือน้องเพิ่นนี่แหละ เอาว่าซั้นซะ เนาะ คือน้องเพิ่นก็หาเงินหาคำทุกคนมื้อนี้ เอ้อ ที่บ้านน้องเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่แต่ละปี
เฮ็ด
อืม
เฮ็ดทุกปีบ่น้องละ
ไผเฮ็ดอยู่ทุกมื้อนี้
แม่ แม่ พ่อกับแม่
อ๋อ เพิ่นอายุหลายปานใดพ่อกับแม่นี่
แม่อายุประมาณสามสิบสอง พ่อประมาณสามสิบแปด สามสิบเก้านี่แหละ
โอ
ประมาณนี้
้โอ้เพิ่นก็ถือว่ายัง ยังอยู่วัย อั่น วัยหนุ่มอยู่เนาะ
โดย
อื
อื
ม
ม โดยโดยโดย
ถือว่าอายุยังบ่หลาย
แต่ทางพ่อเพิ่นบ่ได้เว้าบ่ว่ามื้อใดเดะสิมีลูกเขยให้พ่อให้แม่นี่
พ่อน่ะบ่ทันเว้า แต่ว่าแม่น่ะเว้าอยู่แม่น
แม่เว้าแล้วเออ
แต่ว่า ทางครอบครัวก็พร้อมอยู่
เออ
แต่ว่าน้องเองยังแบบยังหาแบบว่าคนที่เข้ากับเราหั้น
อืม
เขาแบบว่า
โดย
ก็คือน้องเนาะเป็นคนที่แบบเฮ็ดเวียกหลาย เป็นคนที่ทุกข์ยากหั้นนะ แล้วก็
โดย
เขาสิอยู่นำเราได้บ่ การกินอยู่ แล้วก็แบบสภาพแวดล้อมอิหยังจั่งซี้
โอ
คันว่าเขาอยู่ได้หรือว่าอิหยัง
้
เรารับในสิ่งที่เราเป็นได้ก็โอเค
โอ้ เอาง่ายง่ายคือการที่น้อง อ่า เปิดใจหาคู่รอบนี้เนาะ
โดย
บ่ว่าสิรวย หล่อ รวยอิหยังก็แล้วแต่เนาะ บ่เกี่ยวตัวนี้เนาะ อ่า ขอคนที่รับน้องได้
โดย
อ่า บ่ว่าสิเป็นเรื่องเวียกงานเรือนชานเนาะ โดยคือน้องเป็นคนขยัน อ่า อิหยังก็แล้วแต่ขอแต่รับน้องได้เนาะ อยู่นำกันแล้วมีความสุขเนาะ
โดย
อ่า เวลาเว้าจาก็ให้เข้าอกเข้าใจกันว่าซั้นซะเนาะ บ่อยากให้แบบใช้อารมณ์แบบคนเดียวเนาะ โอ้ ทุกคนเนาะ ถือว่าหายากเนาะผู้หญิงแบบนี้ทุกคนเนาะ คือเพิ่นแบบ ถ้าว่าหนุ่มคนนั้นแบบ เอ่อ คนที่เข้าอกเข้าใจกับน้องแล้วเพิ่นนี่ค่อนข้างแบบจะ จะบ่ค่อย บ่ค่อยมีหั้นนะ แบบอาจจะทุกข์ยากคือกันแหละ เพิ่นสิมาแบบจับมือกันสร้างสาไปนำกันนี่น้องโอเคอยู่บ่
โอเค
โอเคเนาะ
โดย
อืม
แต่หนุ่มคนนั้นต้องแบบสื่อสารกันแบบเข้าอกเข้าใจกันเนาะ
โดย
เออ โอ้ ทุกคนเนาะ ครั้งแรกที่มาเปิดใจสาวลาวเราเจอแบบนี้ทุกคนเนาะ
<laughs>
เออ
เบิ่งน้องทรงสีเรียบเป็นคนแบบเรียบ
คือ
อืม
ๆง่ายๆเนาะ
โดย
อืม
เรียบร้อยทาง เอฟ ซี เพิ่นก็เบิ่งออกได้เพิ่นว่าน้องนี่คือสิเป็นแบบเป็นแม่ศรีเรือนได้ดีเพิ่นว่า
อ่า เว้าเรื่องแม่ศรีเรือนนี่เฮ็ดเป็นหมดทุกอย่างบ่เวียกงานเรือนชาน
ก็พอเป็นอยู่
อื
พวก
ม
อืม
กับข้าวกับน้ำก็เป็นบางอย่าง แต่ว่าเรื่องล้างถ้วยล้างจานน่ะเป็น นึ่งข้าวก็เป็น
นึ่งข้าว อืม แต่ว่าเรื่องกับข้าวคือว่ามันมีหลายเมนูเนาะ
โดย
แม่นเป็นบา
อ่า
อืม
งอย่าง
โดยเราก็เฮ็ดเป็นตามที่เราเฮ็ด คือว่าแหละเมนูนี่เชื่อโลดหลายคนบ่เป็นหมดทุกอย่างดอก
โดย
อ่า มันมีหลายเมนูการเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน แต่คือ คือทางน้องนี่ อ่า เป็นคนทางใต้เนาะ
โดย
โดยอัน อันอาหารภาคใต้นี่คือสิเป็นหมดแม่นบ่
โดยพอได้
แบบอาหารภาคใต้แบบแถวใต้แถวบ้านแถวเมืองเราเนาะ
แม่น
อืมโดย
อืม
อ่า สำหรับผู้ใดอยากเป็นเขย อ่า หยังเกาะ สาวลาว สาวลาวใต้เนาะ
โดย
คือกับเพลงเพิ่นร้องมาหั้นแหละเนาะ
โดย
<laughs> ก็ว่าทางน้องนี่สิบ่เป็นคือเพลงหั้นนะ สาวลาวใต้อิหยังเกาะ ฮักอกหนุ่มไทยอิหยังว่าสักอย่างนี่แหละเนาะ อืม
<laughs>
โดยโดยโดย
โดยโดยโดย
เราก็เป็นเคสแรกครั้งแรกเนาะที่มาเปิดใจสาวลาวอยู่ อ่า ฝั่งใต้ทุกคนมื้อนี้ ก็จุดประสงค์คือกรณีเพิ่นก็มาหาเสี่ยวเพิ่นนั่นแหละ หาเสี่ยวเพิ่นก็บ่แม่นเพิ่นไกลคือน้องนวลตานั่นเองเนาะ ที่ออกคลิปไปนำกันใหม่ใหม่หมาดๆแหละทุกคน
โดยโดยโดย
อืม
จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ทั้งน้องจันเนาะน้องหล้าเนาะ
โดย
อ่า สู้ต่อไปน้องหล้าเอ้ย ให้พบพ้อคนดีๆหั้นแหละ ปีใหม่แล้วเนาะ
โดย
เออ บัดแลงนี่มีคู่เข้าลาวอยู่บ่
บ่มี
บ่มีแล้วจั่งออกมาหานี่เนาะ
<laughs>
โดย
เอ้
แต่คือว่าแหละหามันก็มันก็ค่อนข้างก็บ่ทันดอกปีนี้เนาะ
ย
โดย
อ่าเพราะว่ามื้อแลงนี่มันก็สิเริ่มนับถอยหลังแล้วเนาะ
โดยโดยโดย
นับถอยหลัง
<laughs> ปีใหม่ก็ขอให้พบเจอแต่คนดีๆเนาะน้องหล้าสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเนาะ
เพราะว่า อืม เสียงหัวข้างหลังนำบ่ดี
<laughs> โดย
ก็สิพอ
ก็โอเคเนาะเออ
เนาะ เนาะโดย
คือว่าแหละก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเนาะก็ขอบ
แม่น
ขอบคุณนะผู้ที่เข้ามาเบิ่งกันเนาะอ่าถ้าเกิดว่าเบิ่งแล้วบ่มักบ่ฮักบ่ถูกสเปกก็อย่างน้อยก็ฝากกดไลก์กดแชร์ให้เนาะเพื่อให้น้องเพิ่นได้ออกไปโซเชียลหลายๆก็หนุ่มๆหลายๆคนก็สิเห็นหั้นนะอาจสิถูกอกถูกใจผู้ใดผู้หนึ่งนี่แหละอ่ะคือว่าแหละทางติดต่ออิหยังก็คือน้องนี่เฟซ
โดย
LINE มีครบหมดแม่นบ่พร้อมแจกพร้อมหยังเนาะ
โดยโดยโดย
โดยโดยอ่ะเป็นกำลังใจให้โดยโดยอ่ะสบายดีน้องหล่ะ
โดย ๆอะสบายดี เนาะ
สบายดีเด้อ